สวัสดีค่ะ โยปิยมนค่ะ ได้อะไรจากการที่เข้ามาอยู่ใน Butterfly นะคะ ก็ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้แล้วก็ความสวยนี่เอง <laughs> อันนี้ชอบนะคะ เป็นของแถมแบบเน้น ๆ เลยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับธุรกิจดี ๆ ที่นี่นะคะ สอนให้เราพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด ในเรื่องของ mindset ต่าง ๆ นะคะ และก็ สิ่งที่เราไม่เคยได้เรียนรู้จากข้างนอกนะคะ ที่นี่สอนให้เราหมดทุกอย่างเลยนะคะ ชอบจริงๆ แล้วก็สอนเรื่องความจริงใจด้วยนะคะ และที่สำคัญในเรื่องของเวลานี่เองนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจอะไรหลาย ๆ อย่าง ส่วนมากก็จะ ใช้เวลาเยอะในการทำใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราทำแบบออนไลน์ 100% จริง ๆ ทำเวลาไหน หรือว่าช่วงไหนเราจัดสรรเวลาได้แบบสบายๆเลยค่ะ ชอบมากๆค่ะ ขอบคุณ Butterfly